สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที เที่ยงห้าสิบแปดพี่น้องครับตอนนี้เดินทางมาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยากลาง พัทยากลาง
อาบน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ
ฮะ
คิดถึงอาบน้ำก่อนได้ไหม
ได้ ตอนนี้อยู่พัทยากลางนะครับกำลังพัทยาใต้ พัทยาใต้ก็อยู่ต่อหน้านี่แหละพี่น้องครับ แล้วก็สถานที่ทำการแสดงก็อยู่มุมข้างหน้าเลย เลี้ยวซ้ายนะครับ เมืองพัทยานะครับ มื้อแลงอยู่เขาตะโลพี่น้องครับ
เฮ้ย
มาม่วนมาซื่นนำกันครับ ถือว่าเป็นการเปิดฤดูกาลมื้อที่สองของสาวน้อยเพชรแพงครับ ถือว่าเราเล่นเต็มรูปแบบมื้อที่สองเดะ บ่นับมื้อเปิดฤดูกาลอยู่บ้าน แล้วก็ถ่ายหนัง แล้วก็ เอ่อ วัดมีตติ้งนะครับ รถก็สิหลายบ่ก็บ่หลายปานใด เป็น เป็นสีบางบางอยู่เดะครับ ถือว่ารถบางมากครับปีนี้
จะกองใจ
แต่ก่อนคนจะเยอะมาก
ขี่รถบ่ได้เลยเหรอฝรั่งยางสั้นๆสั้นๆ
แม่น ถือว่าปีนี้มันรู้สึกว่ามัน
เอ้ย
อิหยังก็เปลี่ยนไปพี่น้องครับ เศรษฐกิจอิหยังต่างต่าง อันนั้นอันนี้ อันนี้อันนั้นครับ บ่คือเก่าแล้วครับ สถานการณ์บ้านเมืองนะครับ ผมใช้ระยะเวลาการอยู่นี่ห้าปีเต็มเต็มกับการอยู่พัทยาหรือห้า หกปีไป เออ หกปี มาหาอยู่หากินไปเล่นร้านอาหารใน Walking Street แหน่ ร้านตำนานคนอีสานสาขาพัทยาแหน่ บริหารงานโดยเจ้าของร้าน อ่า ที่เพิ่นเป็นผู้จับกำ ผู้จับ ผู้กำ ผู้จัดการหรืออะไรนะ ผู้กำกับระดับจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้กำกับคุยนะครับ นี่ แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งอยู่กทมนะครับ ฮอดแล้วพี่น้องครับ สถานที่ทำการแสดงมื้อแลงนี้นะครับ แยกนี้จะเป็นเขาแยก อ่า ไปทางพุ้นสิไปถนนเทพประสิทธิ์ ไปทะเลจอมเทียนตรงไปก็ได้ ไปก็ไปสัตหีบนะครับ แดดร้อนร้อน มื้อคืนนี้ก็นอนอยู่ อั่น อิหยังเกาะ ถนนหมายเลขเจ็ดนะครับ ถนนหมายเลขเจ็ด บางปะกงนะครับ หม้องพักรถ มาฮอดจอดถึงนะครับบ่รู้ว่าเวทีมันตั้งยังหรือจั่งใดแบบใดยังไง
ดังละ ไม่ใช่ดิไม่หวาน
กำลังตั้งกำลังตั้ง เวทีกำลังตั้ง อึอืม
อืม
ดอกนี้เจ็บมาก
เบิ่งโอ้ยมันเป็นอันดินสุดแม่ตะยานเนาะ
เออเป็นสุดอยู่กลางเมียงกรุง ตอนนี้เวทีกำลังตั้งเลยพี่น้องครับ หม้องอาบน้ำซาวบาท มันมีที่อาบน้ำอยู่ตรงไหนวะ อยู่ร้านที่ไปอาบอยู่ร้านนั้นบ่ ล้างรถด่วนหกสิบบาทพะนะ นวดบริการล้างรถหกสิบบาท มาฮอดแล้วพี่น้องครับผม เอ้ย เด้คันสิอาบน้ำก็อาบหม้องนี้ก็ได้
เรื่องน้ำ
นี่เด้ บริการอาบน้ำสิบบาทซาวบาท ห้องน้ำยี่สิบ
ไปผู้บ่าวเปลี่ยนไป
นี่ครับเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโอ้สะออนพี่น้องครับสะออน เออเพิ่นก็สิพากันนอน หาห่มนอนนำหมู่นี้แหล้วเนาะ ส่วนหม้องนั้นหม้องนี้ไป นะครับเพราะว่า เห็นบ่ ก็นอนแบบ พักผ่อนตามอัธยาศัย เวทีก็ได้โค้งแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้บ่ายโมง สู้เอาเด้อครับ พี่ๆคอนวอย ถือว่าต้องตั้งเวทีตะเวนเพราะ บางเทื่อมันเกิดอิหยังขึ้นจั่งซี้นะสิได้ กำกับแก้ไขถูกนะครับ เออเอาขี่อ้อมประเทศนี้ละ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปอาบน้ำอาบท่า ว่าเราสิมีหม้องไปหรือบ่หรือจั่งใด อืมบ่ทันได้ใส่ฮอดชั้นนักดนตรีตัวนี้ ทางหลังก็บ่ทันได้ เออได้ส่ำนี้ล่ะ ถึงแล้วนะครับพัทยาวันนี้ถึงแล้ว มาหอดจอดถึงพี่น้อง พ่อแม่แม่ เอฟ ซี มือแรงมาให้มาไล่ในเด้อนาฮาน
โอ้ยสิมาเนาะ
ลูกเต้าเอา
ถ่ายคลิป
เอากระถ่ายคลิปได้เลย
ไม่ถ่ายคลิป
ก็สิครบแล้วไปอาบน้ำได้ป่ะนี่
อาบน้ำก่อนมันจะสิถ่าย
สิรีวิว
นั่นดอกสภาพหนังหนาบ่ได้เด้อ
สิรีวิวหม้องอาบน้ำพี่น้องครับอาบน้ำรีวิวหม้องอาบน้ำ ไป ไป ไปครับ
เสีย โอ้ยจอดน้ำของน้ำ
ห่วยของแท้เนาะ บริการอาบน้ำยี่สิบบาท ลง
ไอ้บ้าน จะสิลงดอกไอ้ลงไปโหลดแล้วมันสิเป็นจังได๋ลงนะ
บ่บ่ได้ลงมันนี่แหละเด้
ให้รู้ลงสั่น
เอาหนูสิอาบก่อน
อาบก่อนก็สิอาบอี ลงปึ๊บอาบปั๊บปะนั่นน้องจัดการเจ้าของมันอยู่ได้ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนคลิปต่อไปครับ